สวยสดงดงามมากๆนะครับถ้ำนาคานะครับ วัดไผ่เขียวหลักสี่นะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาดูด้านนอกนะฮะ ด้านนอกก็จะเป็นเหมือน เป็นเจดีย์นะฮะ นี่อันนี้เป็นทางเข้านะครับ
ก็ไม่ให้แมวเข้ามา น้ำเปื้อนเห็นไหมน้ำท่วมเนี่ยเออ
นี่จะเป็นด้านนอกนะฮะ ทางนู้นจะเป็นวัดไผ่เขียวนะครับ นี่ฮะ ทางเข้าก็จะเป็นทาง ดอนเมืองนะฮะ มาจากทางดอนเมืองแล้วก็ทาง แจ้งสิบสี่ก็ได้นะฮะ แต่ว่าเป็นประตูเหล็กปิดกั้นนะครับ นี่ฮะ ด้านบนจะเป็นโบสถ์นะฮะ เป็นเจดีย์นะครับนี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่ เนี่ยจะเป็นด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะฮะ
สองตรงนี้นะ ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ครบสามนาทีกัน